มาเบิ่งหลักหน่วยบนพี่น้องเด้อเป็นหลักหน่วยบนเดี๋ยวก็ไปทอบใส่กับ หลักสิบหลักร้อยเนาะ คำเตือน วิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเป็นการคำนวณสถิติย้อนหลังผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่ะเบิ่งพี่น้องใน ตำแหน่งหลักหน่วย ผลที่ออกสองห้าสอง สองมาที่หลักหน่วยเนาะหมดไม่ไปที่ เก้าสองสิบแปด แปดสองสิบหก ห้าเป็นหกห้าเป็นหกเป็นเจ็ด ห้าเป็นหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สอง เป็นห้า เป็นหนึ่ง เป็นเก้า ที่เก้าพอนะ บวกสอง ได้หนึ่ง บวกหนึ่ง เป็นสอง บวกหนึ่งเป็นสอง อันนี้ในตำแหน่งหลักหน่วย คู่นี้มันก็จะ มาตรงกับ ตัวเดียวบนล่างเนาะตัวนี้บนล่างตัวนี้ ได้ ได้สอง ตัวนี้ได้สองตัวนี้ได้ สามห้าแปด สามห้าแปดตัวนี้ได้หนึ่งเจ็ดศูนย์ในตำแหน่งหลักร้อย ไปเบิ่งในตัวนี้พี่น้อง มาหลักร้อยพี่น้อง มาตำแหน่งหลักร้อยตัวนี้ก็ได้ตัวใด สี่หกหนึ่งสองห้าสอง หกห้าห้า เป็นสูตรสิบบนตัวเดียวนะพี่น้องสิบบนตัวเดียวมันไปหลักร้อยซะเนี่ยสูตรมัน มาหลักร้อยก็มาหลักหน่วย หลักแสนหาครั้งนะพี่น้องนะ สองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นเก้าเก้าสองสิบแปด แปดบวกห้าได้สามได้ศูนย์มานะ ได้ศูนย์ ได้ศูนย์ ในสูตรตำแหน่งหลักร้อยมันก็สิมา มันมีศูนย์เนาะ มีศูนย์ วันนี้แอดได้ แต่งไว้เฮ็ด ถ้ามันมัน คลิปยาวเกินไปแอดเลยมันตัดออกเนาะเป็นชุด สามตัวบนชุดพิเศษ ถ้าศูนย์ ถ้าศูนย์มาหลักร้อยมันก็จะเป็นตัวนี้เนาะพี่น้องเพราะ ศูนย์มีวันในตัวนี้มันก็จะเป็นกับตัวเลขตัวเดียวนะกับ ตัวเมื่อกี้นี่นะ ศูนย์ วิธีคิดวิธีทำเวลาลงภาพหนึ่ง เอฟ ซี จะได้เบิ่งง่ายๆเนาะ นี่ก็จะเป็น เท่ากับหลัก นี่เป็นสามตัวบน มักศูนย์ก็ใส่ศูนย์เนาะ หลักหน่วยเราจะเน้นไปที่สองเพราะว่ามันชน ชนสองทีว่า ตัวเดียวบนล่างเนาะ เราก็เน้นไปที่สองในตำแหน่งหลักหน่วย แอดคิดว่ามันยังยังเหลืออยู่นะสองเนี่ยนะ แล้วก็มันมาตรงอยู่ตำแหน่งหลักหน่วย เนาะอันนี้เป็นชุดสามตัวบนชุดพิเศษ หกคู่ หกชุดแต่จับเตรียมมันก็เก้าแต่จับสองตัวมันก็เป็นเก้าเก้าคู่นะ นะอันนี้จะเป็น ถ้าจับครบก็ มันก็เก้าคู่หลักสิบหลักหน่วย นี่จับมาแค่ตัวนี้เนาะ เอาจัดสามตัว หนึ่งสามสองเจ็ดสามสองศูนย์สามสองแล้วก็ แปดสองแล้วก็ห้าสอง เนาะเป็นเจ็ดแปดสองเจ็ดห้าสอง แล้วก็หนึ่งห้าสองจะครบนี่เนาะ อันนี้เป็นชุด สามตัวบนชุดพิเศษเนาะ เผื่อเผื่อมีผู้ใด อยากไปหยิบจับฉลากก่อนเนาะ